ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยซูกิชิ ความสุขปิ้งได้
เป็นไงครับ
เกินเรื่องเด้อ
ไม่คิดไม่ฝันว่า
ฮะ
ห้องพี่เต๋อจะมีสไตล์ขนาดเนี้ย
อ่ะในภาพในหัวของมาร์ทห้องพี่เต๋อเป็นยังไง
เออ
คือมันต้องเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์สีอ่อนพื้นสีขาวเรียบๆไม่มีอะไรเลยมีแค่หนังสือการ์ตูน
อืม อืม เนี่ย
กระเป๋าใบหนึ่ง
เราเป็นคนมองคนที่ภายนอกไงตรงเนี้ยมุมเนี้ยที่นั่งอยู่คือเป็นมุมที่พี่ถ้ามาที่ห้องนี้จะใช้บ่อยสุดคือเป็นมุมที่ไว้เขียนงานคิดงานครับ
นั่งสิ นี่ตามภาษาแบบคนทำหนังอะเนาะตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็มีแบบ
ง่าย
Action
ขากขึ้นมาจากนี่เลย สเลด
จะมีแบบสิ่งที่แปลกใจคือหมวก
อ่าฮะ
นี่ไง
คือจริงๆพี่เต๋อแทบจะแบบ ไม่ค่อยใส่หมวกด้วยซ้ำ
น้อยมาก ใช่
อันนี้คือทรงที่ชอบเหรอหรือยังไงอันไหนคือทรงที่ชอบ
มีอันเนี้ยเหมือนในกูมืนโฮสุดอ่ะ
เออหนูนาหนึ่งที
ใกล้เคียงดูนะ
เฮ้ยเวลาเราไปหน้าหนาวไปแบบพวกญี่ปุ่นไปอะไรมันต้องใส่อะไรทรงๆนี้ไง
โล
แล้วทำผมมาจะแพง
โลโตยซังโป
อันเนี้ยคิดถึงกูมันโฮอันเนี้ยไกลตัวพี่
ใช่มีความ
อันเนี้ยคือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เต๋อมาก ลอง
เฮ้ย
บัน
ตึงตึงตึง
มาร์ท
ลองเรา
ตึงตึงตึง
เอ้ยเดี๋ยวนี่ก่อนอันนี้ก่อน
โทษนะ อะไร อะไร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 ครับ
ขอบอกว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าหลังๆช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยเป็น
อ่ะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นแบบสัญลักษณ์ประจำตัวพี่เต๋อเลย
ไฟถาก
คือถ้าเห็นไฟถาก ที่เขียนว่าเต๋อเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องเป็นพี่เต๋อเท่านั้น
นี่ไง
แล้วเราสามารถเลือกได้เหรอหรือว่าเราต้อง
ต้องหา
ต้องหาเอา
ซึ่งข้อดีของมันคือหนึ่งคือมันกันน้ำสองคือมันจะมีใบเดียวในโลกเดี๋ยวจะแนะนำ
ใส่สออย่าใส่ซอใส่โจชเออกันจริงด้วยน้ำลายไม่เข้าด้วย
นี่เราคนแถวไหนเนี่ย ทำไมมีความแบบดิบเถื่อนเหมือนโคมันยอง
ไม่ได้เถื่อนก็จะใส่กันมากันนะ
อ่ะข้อแรกกันน้ำข้อสองอะไร
ใช่ กันน้ำข้อสองคือมันจะมีใบเดียวในโลกสมมติว่าเป็นผ้าใบของอันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันมันจะตัดออกมาก็จะเป็นแค่ใบนั้นซึ่งพี่ก็จะไป
หามาโอ้ยนี
หาใบที่มันนี่ไงที่มันเป็นคำว่าเต๋อเต๋อมา
่
เต๋อ
หมด
อันนี้
ซึ่งคำจริงๆของมันอาจจะเป็น ถ้าตัว N นี่เดาน่าจะเป็น
enter enter
อินเทอร์เน็ต
enter
อินเทอร์เน็ตนี่ไง N
international มากกว่า
อะไรอย่างนั้น international
อันนี้ล่ะ
ใช่ อันนี้ไม่มีอันนี้มันตรงคำว่าเต๋อพอดี
อันนี้คือตรงมันยากมากเลยนะถ้าเต๋ออย่างเงี้ย
Lobster ก็ได้
ใช่
เออ
lobster
ลองคิดตามหลักความจริงนะว่าผ้าใบของอะไรที่เขียนว่า lobster ฮะ
<laughs> ขนส่ง lobster ไง
ก็เป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นที่ร้านหรือเปล่า
ครับ
ก็คือพี่เต๋อรักมากนะคะแต่ว่า
เออใช่ใช่ รัก
ทุกตอนของรายการเราก็จะมีของรางวัลให้ที่บ้าน
ใช่เป็นของรักของห่วงของพี่เต๋อ
ก็ขอใบ รายการเราก็ขอใบหนึ่ง
โอ้ยปวกขึ้นบ้านเนาะปวกขึ้นบ้านเนาะ
พี่ปองถือไว้เลย
นี่ระหว่างถือก็เหมือนกับเขาจะเคืองๆด้วยนะว่าถือเขาทำไม่ดี
เฮ้ยจริงๆคือรักมากจริง
รักมากนะ
รักมากจับแรง ตีมือหักเลย
ระวัง ความอันตราย
โอ้ย
โอ้ยไม่พี่ปองเร็ว
ยาก
ปิงปองถึงโอกาสอย่าปิงปองเดี๋ยวนั่นเราปิงปอง
เตียงนุ่มดีเนาะ
เอา
เออ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว นั่น
เออเตียงนุ่มได้นะ ผ่อนคลายเออ
และหลังจากนั้นทั้ง3คนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ในบ้านหลังน้อย
เออแบบอันนี้เซอร์ดีอ่ะคือเดี๋ยว
มาเล่น
ในพรจากฟ้านี่คือพี่เต๋อเป่าแซกใช่ไหม
เป่าแซกใช่ครับ
อ๋อนี่คือแบบ
แรงบันดาลใจ
สวิงเกิล
เฮ้ยไอแผ่นสวิงมันคือการแบบ สวิงอะเพลงอะ
อ๋อคือแบบเป็น
อ๋อ
ใช่ใช่
ภาพ movement ต่าง
เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนแบบเหมือนแบบอารมณ์
ญี่ปุ่น
นักเรียนม.ปลายญี่ปุ่นที่มันเล่นดนตรีกันอย่างเงี้ยนักแสดงคนที่เล่นเป็นคนเป่าแซกเนี่ยปัจจุบันนี้คือเป่าได้จริงๆแล้วเป่าเก่งด้วย
ๆแล้วตัวเราล่ะ
อะอะไรทำไม
ไม่ใช่ก็เนี่ยสวิงเขาเล่นกันเก่งกาจจนไปออกอัลบั้มแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
เล่นได้เล่นได้แต่ว่าถ้าถามว่าเก่งไหมก็คือ ประมาณนึง
เป็นเพลงแหละถูกไหมเป็นเพลงนะ
ถ้ามีโน้ตแล้วโน้ตไม่ยากเกินไปก็เล่นได้เลย
อ่า
เฮ้ยดูสบายกว่าเจ้าบ้านอีกเนาะ
สบายอ่ะพี่เต๋อของ
อันนี้เป็นภาพคู่หู เป็นน้องชายที่รักมาก
เฮ้ย ก็หน้าเหมือนเดิมเลยเนี่ยก็หน้าเหมือนแบบนิ่ง
ครับ นี่เต๋อฉันทวิชช์นี่เต๋าชนวัฒน์น้องชาย
อ่ำมันเนี่ย
ๆฮะ
พูดจริงๆน้องชื่อเต๋า
เต่าฉันทวัฒน์
อ่ำมันเนี่ยเอาดีๆ
พูดจริงๆเต๋อฉันทวิชช์กับเต๋าชนวัฒน์เป็นพี่น้องกัน
ฉันทวิทย์ฉันทวัฒน์ หนูยังไม่เคยถามเลยว่าฉันทวิทย์อะมีความหมายในความเป็นไทยว่าอะไร
เฮ้ย
คือฉันทะเนี่ยมันเป็นคำที่แผงมาจากคำว่าอันทะ
ก็เป็นเครื่องเทศถูกไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันท
ไม่ใช่
ฉันทวิทย์ก็บอกว่า
วิริยะป่ะผมเดา
เออฉันทะคือถูกต้องฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคือความสนใจ วิทย์คือวิชา
สนใจใฝ่รู้ในวิชา
สนใจวิชา
ใช่ใช่
ที่ดี
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า6 โมงเช้านางไปโรงเรียนไง
เฮ้ยพี่เต๋อเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
อะไรนะ
<laughs> เอาล่ะครับ ทีมงานปลวกขึ้นบ้านของเราสืบทราบมาว่า เต๋อฉันทวิชช์เนี่ยเป็นคนที่รักปลาคาร์ฟของตัวเองมากๆ เลยแกล้งหลอกเต๋อให้เหวอเล่นๆว่าไปเอาปลาคาร์ฟมาจากบ้านจริงๆ ไหนขอดูสีหน้าคนรักปลาหน่อยสิครับ
บ่อปลาคาร์ฟส่วนตัวเหรอ
อุ้ย น่ารักมาก
ใช่
น้อง
เฮ้ย
น้องสาว
อย่าเอาขึ้นมาเล่นเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
โอ้ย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 
เฮ้ยอย่า
น้องทุบแม่มัน
เฮ้ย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 
เอามีดมาแล่ซูชิ
อย่ากินปลา อย่ากินมันกินไม่ได้
น้องเราต้องตาย
คือพี่รู้สึกว่า
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ชิลมากเลย
สุภาพด้วยปะ
ครับเหรอเดี๋ยวปลาคาร์ฟตี คือ ทุกครั้งอะเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกอะ เชื่อไหมว่าแค่ไปยืนดูปลาคาร์ฟไปเฉยอะมันจะทำให้แบบ
จากนั้นก็แบบปิ๊งอะไรออกมาเลย
มันจะ relax เลยยิ่งถ้าปลาคาร์ฟเยอะๆนะถ้าสังเกตวิธีการว่ายมันจะว่ายไปพร้อมๆกันมันจะว่ายไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนหยินหยางอะ
ไม่เคยสังเกต
มันจะวนไปในทิศทางเดียวกัน
เป็นแบบสมมุติถ้าทวนเข็มก็ทวนไปด้วยกัน
ใช่แล้วถ้ามีตัวหนึ่งเริ่มหันไปอีกทางหนึ่งตัวอื่นก็จะเริ่มหันตามมาอย่างเงี้ยมันทำให้เรา relax สมองนะ ปลาคาร์ฟมาจากญี่ปุ่น เขาเรียกว่าปลา
คุยคุยคุย คุย
อุ้ยไหนรูปปากเป็นไงนะ
คุย
อุ้ยปลาตัวนี้น่าสนใจ
และสิ่งที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบในตัวพี่เต๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือปิงปองได้ดูไหม IG
ไอจีของนาง
เวลาลงรูปเนี่ยก็จะมีแคปชั่นแบบ สุดอ่านยังไงก็ฮา
จริงๆมีกรที่เกี่ยวกับปลาคาร์ฟด้วยนะใน
นั่นก็คือ
อินสตาแกรมเป็นกรที่เกี่ยวกับว่าแบบเหมือนนั่งคุยกับปลาคาร์ฟทำความรู้จักกับมันถามมันชื่ออะไรบาร์มันก็บอกชื่อบ๊อบบ๊อบบ๊อบเงี้ย
นู่น
วาดรูปกับ ป้า
ใช่
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
มันคุยอยู่อย่างเดียวใช่ป่ะมันพูดอยู่อย่างเดียว
ใช่มันก็บ๊อบ ชื่อบ๊อบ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 อ่ะ
เราต้องเข้าเกมก่อนเพราะเราจะมีเกมให้เล่นด้วย
เกมอะไรอ่ะเกมอะไรเกมอะไร
เนื่องจากพี่เต๋อนั้นพูดคุยกับปลาคาร์ฟแล้วจิตมันว่างพูดก่อนพูดอะไรในอินสตาแกรม
ใช่ชอบแต่งกล
ทุกประโยคต้องแบบคล้องจองกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราเลยมีเกมมาให้เล่นด้วยเป็นยังไงมา
ครับ
จริงๆพวกเราสองคนก็หมั่นไส้แหละเนาะเห็นแบบอยากรู้ว่าแต่งใน
ใช่
IG เนี่ยคิดว่าจะเก่งอะไรนักหนา
สักหน่อย
อ้าวแล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คุณเป็นคนซีเรียส
อ๋อ
คุณเป็นคนซีเรียส
โทษโทษ
ลืมไบโพล่าลืม
โทษ โทษโทษ
ก็เลยอยากมาท้าแข่งวันนี้เรามีเกมเล่นๆอยากจะท้าพี่เต๋อ แต่งกลแข่ง
ให้พี่เต๋อฝึกแต่งก่อน
ถ้าใครแพ้เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งสั่งให้ทำอะไรก็ได้
หนึ่งลูกคือสี่วรรคใช่ไหม
ใช่คนละวรรคแต่งคนละวรรคผัดกันไปเรื่อยๆแล้วต้องทวนของเก่าด้วย
มา
มาร์ทเริ่ม
เริ่ม
เฮ้ย เฮ้ย
ร้องหายายน้อย
ร้องหายายน้อยช่วยหน่อยแม่ขา
ร้องหายายน้อยช่วยหน่อยแม่ขาผัวหนู ไม่มา
ร้อง
ร้องหายายน้อยช่วยหน่อยแม่ขาผัวหนูไม่มา
ยายน้อย พาราเซตามอล
มา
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 พาราเซตามอลก็พูดไป
ได้อะไรก็ได้
ขอแค่เปลี่ยนรูปนี้ได้ปะ
อ่ะรูปนี้รูปนี้
นี่ไงใครเริ่ม
เต๋าฉันทวิทย์
ฉันทวัฒน์
เต๋าฉันทวัฒน์
เท่านี้เลยเหรอ งัดเต๋อฉันทวิทย์
เต๋าฉันทวัฒน์งัดเต๋อฉันทวิทย์
วัฒน์งัดเต๋อฉันทวิทย์
กล้วยบวชลูกชิด
ไม่รู้ไหนวะ
ก็คือแบบเต๋าฉันทวัฒน์งัดเต๋อฉันทวิทย์
กล้วย
กล้วย บวชลูกชิดก็คือแบบงัดกันจะกินของเราอันนี้
อ่ะ
กล้วยบวชลูกชิด ลูกบิดประตู
อีมาเอ้ย กูว่ากูไปลูกชิ้นแล้วมึงไปลูกบิดประตูอีก
มันไม่มีความแบบ
สอดคล้อง
มัน
ให้พี่เต๋อแต่งเพราะๆให้ครอบครัวให้น้องตัวเองหน่อย
อ่ะลองอันนี้ให้ครอบครัวตัว
เอาเหรอ
ละกันเผื่อน้องฟังอยู่
เอง
อ๋อโอเค น้องรักของผม
ชอบอมลูกบิด
ชื่น เอ้ยเดี๋ยว
เอามารวมกันกับเมื่อกี้
ไหนบอกเอาดีๆไงแล้วมาชอบอมลูกบิด
เอาเหรอ
น้องรักของผม ชื่นชมหนักหนา ตอนรับปริญญา น้ำตาแทบไหล
อุ้ยเก่งจริงเนาะตบมือตบมือให้เต๋อด้วย
ตบมือให้เข
ขอบคุณ
อัน
า
ครับ
นี้แบบเรามาทดสอบแล้วแหละ
ก็คือลูกหลานสุนทรภู่นั่นแหละ
เก่งจริงจริงจริง
แต่มาร์ทแพ้นี่
มาแพ้
แล้วไงดีนะ
ปิงปอง
เราจะมีบทลงโทษครับ บาจี้ไหม ไม่บาจี้ด้วยเหรอ
ถ้าเก๊กอย่างนี้ ไอ้บอกว่าไม่บ้าคือมีไป
ไม่มีเหรอ
ปิงปองใหญ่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 
พี่เต๋อไป
แรงเยอะมาก
จับเวลาครึ่งนาทีอัดเวลา
ตัดเครื่องตัดเครื่อง
โอ๊ยพี่เต๋อ
ไอ้บาจี้ดีกว่าเฮ้ยบาจี้เหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สถาปนิก
เนื่องจากทางบ้านของพี่เต๋อฉันทวิชช์นะครับเดินเข้ามาเนี่ยให้อารมณ์แบบ วินเทจ
มีความเป็นวินเทจสไตล์ loft
และเนื่องจากการที่พี่เต๋อเป็นนักแสดงชั้นนำนะฮะก็เลยต้องมีการบิวอารมณ์อย่างสม่ำเสมอเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็เลยเป็นการ built-in
และอีกอย่างหนึ่งที่ประยุกต์ได้ดีก็คือด้านนี้ค่ะคุณมาร์ช เป็นซิงค์ล้างจานนะคะและอยู่ติดกับผนังของโซฟาคุณมาร์ชขออนุญาตออกมาค่ะ และเมื่อเราเลื่อนโซฟานะคะให้มาชิดกับซิงค์น้ำคุณมาร์ชนอนค่ะประมาณนี้นะคะ เมื่อหัวเรานะคะใกล้ก๊อกน้ำเราก็ไม่ต้องไป barber หรือซาลอนนะคะเปลี่ยนบ้านให้เป็นซาลอนเปลี่ยนตูดที่งอนให้เป็นตูดที่ดีค่ะ อ้าวล้างเลยเหรอคะ ในส่วนของครีมนวดก็ใช้น้ำยาล้างจานได้ค่ะ ไปไหนล่ะคะลูกค้าและนี่คือส่วนที่ดีของมุมหนึ่งในบ้าน
วันนี้จบช่วงสถาปนิก ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกวันนี้ทำงานหนักมากๆเพื่อที่จะว่ามีเงินและหลัง40เราจะได้ไม่ต้องทำอะไร
อ่า
นี่คือความคิดที่เราอยากทำ
ก็คือแบบ ค่อยๆใช้ไปวันๆวันๆไม่หาเงินเข้าแล้ว
พูดเหมือนด่านะ
ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ